หน้าดันไปตอนคุขึ้นหน้ามาตรงนี้ reload แล้วยิง reload แล้วยิงหันมาโมชิได้1 kill ก่อนเคโดน็อกดาวน์แล้วก็โจนะเอา kill 2มาซ้ำไป kill 3ไล่มา elim รัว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 ตัดให้หมดโอ้แล้วขึ้นมาอีกนิดอยู่กันด้านหลังครับพยายามจะขึ้นไปเล่นโจนะสั่งขอบไฟหรือเปล่าด้านหลังเล่นรอแล้วตรงนี้ลูดเข้ามาล้อมเต็นท์ล้อมเต็นท์แล้วชาร์จหยุดอย่าขยับอย่าขยับเอาหนึ่ง elim มาเอาหนึ่ง elim มาโยกเข้าไปโยกเข้าไปเรียหนึ่ง
เอาได้
kill
ครับ
เหลือคนเดียวหนึ่ง elim ไปจากเกตไฮระเบิดมาจากโจอีซี่ไปเลยตรงนี้
มีโอกาสครับ 8 elim
elim มา
8 elim
เอามาเอามาอีกหนึ่ง elim เคลียร์มา
ปิด elim แล้วปิดตรงนี้มันก็ไม่รอดอยู่ดีโจนะปาระเบิดไปเลยเจ็บจบ7ไปครับ8
เคลียร์ไปเคลียร์ไป
elim ที่ว่า phoenix เก็บมาได้ตรงนี้
ยังได้ไปต่ออยู่ครับสำหรับเส้นทางตรงนี้ของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
evos phoenix และตัดภาพมาที่ Vivo Key ครับ
เจอกับเมจิกสควอตครับเมจิกสควอต
เอาเอา ซื้อ
สู้ๆ
เอาดิตรงนี้
แล้วปาระเบิดใส่เข้าไปที่ตัวเจเนอเรลเจเนอเรลล่วงลงไปก่อนเลยจากฝีมือการปาระเบิดของตัวของบ๊อบครับ
ซื้อ ซื้อ เอาเลยผมซื้อช็อตนี้เลยเอา
แล้วเข้ามารอซ้ำตรงนี้มอนเทเทียมาชุบเจเนอเรลได้ก่อนปิดตัวโคโต้ตรงนี้มาเจเนอเรลฟื้นขึ้นมาก็จริงแต่ว่าตัวเดดก็เล่นอยู่ในมุมที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ไปลากเข้ามาขึ้นหัวกุย
เจเนอเรลล่วงมอนเท
โอ้ยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เทียล่วงเอวีจบหกไปเหลือตันโตได้กับตัวเดดก่อนนะตอนนี้ครับแล้วเดดก่อนวิ่งหลบมา
อีโว โมชิ
ยังมาเก็บตัวของทางด้านเมจิกสควอตได้ 1เป็น2 elim แล้วก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่ดีครับวีวอคีดีทีมจากบราซิล
อีโวมา อีโวมา แต่อีโวมาอีโวเคลียร์เมจิกอีโวมาแล้ว elim ที่9เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปแล้ว
โอ้โห บ้าไปแล้วครับวีวอคีดี
จ้ำอ้าวยิงเข้าไปโมชิยิงเปิดยิงเปิดระเบิดโอ้โหได้ไปไปไป
ตามที่หนึ่งที แล้วโมเช่ยิงใส่ทางด้านตันโตนายตรงนี้อีวอฟินิก
เฮ้ย ระเบิด
ต้องเอาครับ
กำลังจะเข้าไปครับแล้วเก็บทางด้านของเจนเล่าไปตันโตนายหายไปตรงนี้
ไปไปไป เอาซื้อ
และ 13 elim ตอนนี้ครับ
หายเข้าไป
แล้วกำลังจะปิด
ไปไปยิงเข้ามา
จบวีวอคีดีให้ได้ครับ
เฮ้ยจบ แชมป์ไปบอกเลยแชมป์แน่ๆต้องแชมป์แล้วไปบอกเลยแชมป์แน่ๆต้องแชมป์แล้วเก็บอีก2ขออีก8 elim จะเป็น20เท่าไหร่14บวก8มา22 elim
22 elim มีโอกาสอยู่ครับตรงนี้ครับอยู่ที่มืออีโวแล้วครับจะทำได้หรือเปล่า
20
ถ้าได้ตัวของบูย่าต้องบอกว่ามีโอกาสจริงๆนะครับตัววีวอคีดีจบแค่อันดับ4เท่านั้นคะแนน placement ของอันดับ4ก็คือ
ฮะ
12 9 12 9 8
แป๊บนึง 8 7
7
7ได้7คะแนนได้ 7คะแนนบวก2
12
elim
9
ได้9คะแนน
กา
ได้9คะแนนวอฟินิกตอนนี้มี14คะแนนอยู่ที่ 3 placement นะฮะ
อยู่ในมือ ต้องได้ต้องบูย่า
แล้วยิงใส่ตัว HQ ตรงนี้
ใช่วงเข้าแล้วนะวงเข้าบูย่านะวงเข้าอีโวแล้วแชมป์กำลังจะมา
แล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว
แชมป์กำ ลังจะมาขอเสียงเชียร์เลย watch party ไปไปแล้วตัดกันเองนั่นแหละถูกต้องตัดกันเอง
แต่ว่าเหลือคิวไว้ให้ด้วยนะ
เหลือ
เฮ้ยแต่ไม่เราไปออกสาวทำไมล่ะ
เหลื
สี่
อ elim ให้ด้วยนะ
ไป elim หนึ่งจะตัดเข้ามาเบเซอร์เทนดัดเหนียวหนาวเหนียวจะจบไปเอสคิว
ไม่เป็นไรยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ไป ไปบูย่านี้อีโวมาแล้วขอเคลียร์นอกวงเคลียร์นอกวง
เวสเตอร์มุนโดเหลืออยู่กับอีวอตโอเคตอนนี้รวบรวมสติมาก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไป ผมมา
ถ้าอีโวตตัดตี้นี้ได้แล้วได้บูย่าแชมป์เลย
แชมป์แน่
โอ
แชมป์เลย
แชมป์แน่แชมป์แน่
เค
มีโอกาสแชมป์เลย
ไปไป
รวบรวมสติกลับมาก่อนนะฮะตอนนี้เหลือเวสโตมุนโด
มีโอกาสแชมป์เลยเพื่อน
ไม่มีแล้ว
กับเรือของตัวอีวอสนะครับ
ไปแล้ว
ในการที่จะเล่นแล้วก็เก็บตรงนี้มานะครับ
ไปแล้วดันหน้าครับทางวัสโซมันโดดันสูงครับตอนนี้เสียคัตเชอร์มากอดคูดมี M79 หรือเปล่าขอลูกเดียวเน้นๆนะลูกเดียวเน้นๆระเบิดกำอยู่และปาไป
เจ็บสอง
แล้วยังไม่โดนลากมาตรงนี้สไนก็ยิงอยู่โถมกันไป ล่วงหนึ่งเอาแล้วกด
เอาล่วงหนึ่ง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 
กดกดไปไปไปยิงมา
ล่วงหนึ่งแล้วนูเนส ลงไปก่อนครับตัว
ยิงมา
evos phoenix กำลังพยายามที่จะเล่นอยู่
ลุยยัง
มาแล้ว
แล้วไปอีก2
แชมป์
ตอนนี้ตัวของเวโตมุนโดเหลืออยู่2คนนะครับ
แชมป์
แล้วตรงนี้ต้องได้มาทุก elim ต้องได้มาทุก
เฮ้ย
elim ที่เก็บมา
ได้หนึ่ง
เก็บมาเอ
ล่วงสามรับ
ก็หนึ่ง
เอโว
มา
โอยา
ทำได้ พี่กลับมาช็อตสุดท้ายตรงนี้กับ EVOS phoenix ครั้บ
วู อีโว phoenix
ทำได้ครับ EVOS phoenix และเกมสุดท้ายนี้เขาพังงาดคว้า Booyah พร้อมกับแชมป์เลยครับ